สวัสดีครับ อันนี้จะทดสอบ THC นะครับผม ใช้กับเครื่อง Plasma CNC นะครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นการทดสอบครั้งแรกนะครับ ในที่นี้จะให้สมมุติว่า วี อาร์ ตัวเนี้ยเป็นโวลต์แรงดันที่รับมาจากเครื่องตัดพลาสมา อ่านะครับผม โดยในที่นี้เราใช้สมการ พี ไอ ดี เข้ามา คือเพื่อทำ Closed Loop Control นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้ให้มอเตอร์ step เนี่ยในตัววิ่งขึ้นลงเนี่ยให้ขึ้นและลงเพื่อกลับเข้าจุด set point จุด set point ก็คือจุดโวลต์ที่เราเซตหรือตั้งค่าไว้อ่าเพื่อให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงกลับเข้าจุดจุดเดิมเนี่ยแม่นมั่นคงพูดยังไงดีก็คือกลับเข้าเร็วและและก็เที่ยงตรงนะครับ เช่นสมมติสมมติในที่นี้เราจะตั้งเซตเราตั้งโวลต์เซตเนี่ยอันนี้คือ set point ว่าว่าที่โวลต์เซตหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหัวพลาสมาจะสูงจากพื้นชิ้นงานเนี่ยเท่าไหร่ เราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ ทีนี้ไอไอตัว volume เนี่ยก็เปรียบเหมือนเซนเสมือนเซนเซอร์ ก็คือค่าข้างบนนี้ เมื่อค่าเมื่อค่ามันน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อค่ามันน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะสั่งให้มอเตอร์เนี่ยพยายามวิ่งเข้าใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบมากที่สุด หรือเมื่อค่ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะสั่งสวนทางให้ให้ให้วิ่งย้อนกลับเพื่อให้เข้าใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบมากที่สุด อ่ายกตัวอย่างเช่นในที่นี้เราตั้งค่า set point ไว้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ดูที่หลอดไฟ ถ้าสมมติอ่ะสมมติเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่มันจะเท่ากันเข้าเท่ากับจุด set point อ่ามันก็จะต้องคือมันจะคงที่ แต่เมื่อไอ้ค่าร้อยห้าค่าไอ้ค่าโวลต์พลาสมาที่เรารับเข้ามาเนี่ย มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมันก็สั่งให้ถ้ายิ่งมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งยิ่งควบคุมแรงขึ้นเท่านั้น เช่น ถ้ามันวัดได้เข้ามาแค่สมมุตินะครับ วัดได้เข้ามา ห้าสิบแปด โวลต์ มันก็จะสั่งสั่งพันวิดมอสเนี่ยในความเร็วก็คือเฉลี่ยตามสมการนะครับ ความเร็วมันก็จะมากขึ้นเพื่อจะให้มันวิ่งกลับมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเร็ว อ่าเห็นไหมครับ ดูจากหลอดไฟนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ พอมันมากกว่า มันจะวิ่ง พอมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะสั่งพันวิดมอสอีกขั้วหนึ่งเพื่อให้วิ่งกลับเข้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้จุด set point อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็สามารถตั้งได้ว่าจะเอาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างอันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากัน มันก็จะก็จะนิ่ง ทุกอย่างก็จะนิ่ง ก็คือหัวตัดเนี่ยก็จะจะไม่ยก แล้วก็จะไม่กดลง แต่ถ้าเกิดสมมติเราเจอชิ้นงานที่มันดีดขึ้น อ่า พอชิ้นงานดีดขึ้นสมมุตินะครับ โวลต์มันก็ให้โวลต์น้อยกว่า มันก็จะตั้งพับวิดมอสให้หลอดไฟเนี่ยวิ่ง ก็คือตอนนี้มอเตอร์จะหมุนแล้วนะครับ ทีนี้เซนเซอร์เราใช้ volume เราก็จำลองเอา ก็ volume ก็จะหมุนขึ้นมาจนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า โอเคนะครับผม